คุณเคยสำรวจตัวเองไหมคะว่า เป็นคนอย่างไร ครูมิย่าก็เคยเป็นคนคนนั้นนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขเลย และเราจะต้องเริ่มมาปรับเปลี่ยนตัวเอง และต้องยอมรับว่าคนเรามีทั้งส่วนดีและส่วนเสีย เราควรที่จะต้องมองหาส่วนดี มองเห็นคุณค่า และรู้จักชื่นชมตัวเอง นอกจากนั้นก็ควรพยายามที่จะพัฒนาส่วนที่ดี พร้อมทั้งยอมรับได้ในข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วหาแนวทางปรับปรุงแก้ไขซะ คนที่มีความสุขนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เคยพบอุปสรรคอะไรเลย หรือไม่เคยพบข้อขัดแย้งในใจ หรือไม่เคยพบปัญหาเลย แต่อาจจะเป็นบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราแก้ปัญหาไม่ได้ ดังนั้นต้องใช้ความพยายาม ความอดทนที่จะพาตัวเองเผชิญปัญหา และพาให้ตัวเองผ่านพ้นไปให้ได้ ที่สำคัญไม่ควรเก็บอารมณ์ขุ่นมัวไว้ ให้เกิดความสับสนวุ่นวายใจ เพราะมันจะก่อให้เกิดความตึงเครียดทางอารมณ์ ผลพลอยได้มันก็จะทำให้เราเกิดสีหน้าที่หม่นหมองน่าเกลียด ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอย เราต้องหาที่ระบายอารมณ์ที่ขุ่นมัวออกไป อาจจะแสดงออกโดยการที่ยอมรับกับตัวเองว่า เฮ้ย เรามีปัญหาอะไรนะ และเราก็หลีกเลี่ยงความกังวลใจ และบอกตัวเองว่า ปัญหาที่เราเจอมันจะพาให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปได้โดยเผชิญหน้ากับความจริง คุณมิย่าก็เคยเป็นคนที่มีปัญหานี้มาก่อน และเชื่อไหมว่าเราต้องปรับใจและยอมรับตัวเอง เมื่อเรายอมรับว่า เฮ้ย ฉันมีปัญหาชีวิตเว้ย ไม่ว่าจะเรื่องการเงินสถานะของความสัมพันธ์ก็จริง แต่เมื่อเรารู้ว่าเราเกิดปัญหาอะไรก็ตาม เราเผชิญหน้า และยอมรับปัญหาที่เราเกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็จะรู้สึกว่า อ๋อ ปัญหานี้ฉันจะต้องแก้ให้ได้ และรับความจริงให้ได้ นั่นแหละค่ะ จะเป็นวิธีที่ทำให้เราได้รู้จักใจตัวเองอย่างแท้จริงด้วย คุณมิย่าเป็นกำลังใจให้นะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ความรู้สึกได้นะคะ ว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับคุณมิย่าด้วยนะคะ คุณมิย่าจะนำสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ อย่าลืมนะคะ วิธีง่ายๆ ช่วยคุณได้ สวัสดีค่ะ